สวัสดีคุณครูแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Shoe Box Box ค่ะ เป็นนวัตกรรมที่ทำเกี่ยวกับเครื่องอบรองเท้าให้แห้งนะคะ โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์โดยโซลาร์เซลล์ค่ะ
โดยส่วนประกอบที่เราใช้ทำก็จะมีดังนี้ค่ะ
ส่วนประกอบหลักนะคะก็คือแผ่นโพลีคาร์บอเนต อ่าโซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วก็ตะแกรงมีแบตเตอรี่สายไฟค่ะ แล้วก็ขอบอลูมิเนียมค่ะ
โดยหลักการทำงานเบื้องต้นนะคะ ที่เราเลือกใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนตนะคะ ก็เพื่อที่ว่ามันเป็นแผ่นที่มีลักษณะโปร่งใส คือแสงสามารถผ่านเข้าไปได้ เมื่อแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นคลื่นสั้นหรือว่าอินฟราเรดนะคะ ผ่านเข้าไปก็จะไม่สามารถผ่านออกมาได้ เพราะว่ามันเป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตค่ะ แล้วก็หลักการทำงานเบื้องต้นนะคะ ก็คือเมื่อพลังงานแสงอาทิตย์ได้ถูกเก็บไว้ในโซโซโซลาร์เซลล์ แล้วหลังจากนั้นไฟกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในโซลาร์เซลล์ก็จะถูกนำไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ที่เราได้ต่อวงจรไว้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพัดลมนี้ก็จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ที่เราต่อไว้ค่ะ ถ้าเมื่อวันไหนที่ฝนตก แต่ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะนำกล่องนี้ไปตากแดดค่ะ เราก็จะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์โดยตรงได้ค่ะ โดยต่อไปเราจะสาธิตให้ดูนะคะ ก็จะสังเกตนะคะว่าเมื่อเรากดเปิดสวิตช์ก็ลมก็จะพัดอยู่ในกล่องค่ะ คือว่าลมก็จะพัดอยู่ในกล่องไม่ได้ลมไม่ได้ออกไปข้างนอก
ก็คืออันนี้ถ้าสมมุติแดดออกหนูก็ยกกล่องไปกลางแดดแล้วก็เอ่อเอารองเท้าไปตากข้างในใช่ไหมคะ แล้วแสงเนี่ยมันก็จะเข้าทั้งในกล่องเนาะที่หนูบอกมันมีกักกักเก็บเนาะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีพัดลมตรงนี้ด้วย มันจะช่วยให้แห้งเร็วขึ้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวถ้าสมมติหนูไปพัฒนาเพิ่มอ่ะหนูลองเก็บข้อมูลเนาะว่าการที่เราใช้เจ้าเครื่องนี้ในการอ่าตากรองเท้ากับการตากธรรมดาเนี่ยมันใช้ระยะเวลาต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยครูติดนิดนึงตรงที่ถ้าสมมุติมันไม่มีแดดฝนมันตกเนี่ยก็คือจะมีแค่พัดลมทำงานอย่างเดียวใช่ไหมคะ มันจะไม่มีตัวแสงใช่ไหมอ่าเราอาจจะลองคิดเพิ่มเติมก็ได้ว่าตอนที่ฝนไม่ตกเนี่ยอยากให้มีแสงด้วย อยากให้มีแสงในกล่องด้วย น่าจะต้องทำยังไงนะคะอ่ะโอเคจ้ะขอบใจจ้ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ